ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม KAIYANG คนเดิมนะครับผมหายสับสูญไปนานอีกแล้ว <laughs> กลับมาก็เสียเงินเลยครับผมกับ FIFA Online 4 ANNIVERSARY ว้าว เติมไป 3,000 กว่าบาทได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาแลกกันเลยจะเป็นคลิป FIFA ครั้งแรกในช่องนะครับผมแล้วอาจจะไม่มีอีกเลย <laughs> ก็ไม่รู้อาจเป็นไปได้นะครับผมเติม2เท่าอ่ะต้องแบบต้องเติมแล้วจังหวะเนี้ย ใช่ไหมเราต้องเติมสิ ยืนยัน ผมมาช้าไปไหมผมรู้สึกว่าผมมาช้ามากเลยกับ FIFA ฮะก็แบบมันยังคุ้มเหมือนเดิมไหมอ่ะหรือว่ามันแบบจางหายไปแล้ว <laughs> จางหายกาลเวลา เอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะ เอาอะไรกันครับเนี่ย เกม เล่นกูแล้ว <laughs> จังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันก่อน ฮะ โอเค น่าจะครบพอดี ครบพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินไม่เหลือเลย <laughs> ไม่เหลือสักอย่างดูซิว่าจะคุ้มไหม500เหรียญนะครับผม500เหรียญเค้กนะครับผมก็ มารับของรางวัลกันก่อนนะครับผมรับไปให้หมดเลย อ๋อเหมือนแบบถ้าคลิปนี้แบบได้อะไรเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกนะ แม่อยากได้เสื้อจังแต่ว่าเราไม่น่าจะได้ <laughs> เราไม่น่าจะเติมขนาดนั้นตอนนี้ผมก็ได้เลือกบวก8ไปแล้วนะครับผมก็ เราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้ เราไปกันเลยดีกว่าอย่ารอช้านะครับผม รูปแบบที่2ก่อน เฮ้ยได้มา1อันเฮ้ยถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ลองแบบที่1เราลองแบบที่1ใหม่แล้วกันแบบ10รอบดูซิว่าจะเกลืออีกไหม เฮ้ยโอ้ เฮ้ยแบบที่2มันอาจจะเกลือวะไอ้แบบแรกอาจจะเกลือเราแบบลองไปแบบที่2ใหม่ อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเกม ไม่เอานะ เราลองแบบ200สักรอบไหม หรือว่าเราลองแบบ เราไม่ค่อยวิขอ100สักรอบมาจัดไป โอ้โห โอเค โอ้ โห ได้มาแค่1โอ้จะบ้าตาย มันเล่นกูแล้วจังหวะเนี้ยมันเล่นกูแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่ออกเลยไม่ออกเลย ไม่ออกเลยจังหวะนี้ไม่ออกเลยสักใบ เราเลือกยากไปหรอไม่ได้ยากเลยนะไม่ได้ขออะไรมากเลยนะ เฮ้ยบวก8ขอมาหนึ่งได้ไหมอ่ะ โอ้โห จะหมดก่อนปะเนี่ยต้องเติมเพิ่มปะเนี่ยโอ้บวก7มาเฮ้ยไม่เอาขอบวก8บวก8สักใบได้ไหมพี่ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยดวงก็จะเหี้ยขนาดนี้ไม่ได้นะ ดวงเหี้ยมากโอ้ทำไมดวงช่วงนี้เหี้ยมากครับ ทุกคนครับผมรู้สึกว่าผมเหมือนโดนแบบแกล้งอะโดนแกล้งมากเลยอะดวงก็แย่แล้วก็แบบเหมือนโดนใครแบบ ดึงสายเน็ตตลอดนะครับผมควรทำไงดีครับทุกคน โอ้สุดยอดเลยได้มาแค่3เองอะตอนนี้ได้มาแค่3ตัวเองอะมันไม่คุ้มเลยนะ เฮ้ย 3,000 เราจะแบบโอ้โหเลทเหี้ยมาก ฮัลโหลเกม โอ้4ขอใบหนึ่งขอร้องขอใบหนึ่ง ขอใบหนึ่งขอใบหนึ่ง ขอแค่ใบเดียวครับ เฮ้ยอีกสองอีกสองจะได้ไหม ทีละ10ทีละ10ขอใบเดียวขอใบเดียวขอใบเดียวขอโอ้โห ใบเดียวจริงพี่ขอใบเดียวบวก8ใบเดียว โอ้อย่าบอกแล้วกูต้องเติมเพิ่มเนี่ย ไม่มีนะช่วงนี้ช็อตแล้วนะ โอ้โห โอ้โห ขออีก2ใบขอ2ใบรวดไม่ได้ ขอ2ใบรวดโอ้โห ได้มาแค่5นะครับผมทุกคน5ตั๋ว ถือว่าเจ๊งเจ๊งแบบเจ๊งมาก เดี๋ยวต้องรอไปดูการเปิดอีกทีว่าเราจะเจ๊งแค่ไหน นะรับมาไอ้พวกนี้มาให้หมดก่อน เป็นรางวัลปลอบใจ <laughs> ปลอบใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคราวหน้านะผมเดี๋ยว เราต้องแบบมาหาเงินมาตีวิดิชนะครับผมวิดิช นาโซเจียนะครับผมหรือนาสตาเจสนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกนะครับบวก3ผมเคยจะคิดจะบวกแบบผมจะบวก5แล้วแต่ว่า แม่งแตกเฟอร์นันโดตอเรสก็อีกหนึ่งตัวเลยที่แบบพยายามจะบวกแล้วบวกแบบ5หลายครั้งแล้วแบบแตกเป็น10รอบเหมือนแบบไม่อยากให้กูตีอะอะไรเงี้ย โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะได้เงินเท่าไหร่ 3,000 3,000มันต้องแบบ หลายแบบหลายร้อยล้านนะ พันล้านยิ่งดีต้องแบบเป็นพันล้านอ่ะต้องแบบได้สักหมื่นอัพอ่ะ จะรับนานอีกไหมเนี่ย <laughs> จะนานไหม เดี๋ยวเราตัดตอนไปที่เรารับเสร็จแล้วเลยกัน โอเคครับทุกท่านเรารับเสร็จแล้ว รู้สึกเจ๋งมากอ่ะเจ๋งแบบโอ้โห ปวดเลยอ่ะแบบ แล้วเปิด เดี๋ยวตอนนี้เรามี 600M ใช่ไหม600อ่ะได้1,000มาเราเปิดไปแบบ มั่วๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้จะเป็นของฟรีนะนี่เป็นของแจกจากเซิร์ฟ รู้สึกแบบไม่มีอารมณ์จะเล่นเกมดีแล้ว <laughs> โอเคได้มา 3,000 แล้วจาก 600M นะครับผม 4,000 มาขอ 2,000 แบบเน้นๆอ่ะ4ใบอะไรเงี้ยโอ้โหขอขนาดนี้ก็ยังไม่ได้กัน 5,000 ละมีตังไปตีวิดิตยังอะไรเงี้ย โอ้โหการ์ดตั้งเยอะเดี๋ยวนะขอไปดูก่อนซิว่าเราควรจะเปิดอันไหนก่อนดี อันนี้น่าสนใจน่าเปิดนี่ก็น่าเปิดนะ เดี๋ยวเราขอมาดูเลือกก่อนนะว่าเราจะเปิดอะไรดีนะครับ เราเริ่มจากอันนี้ก่อนไหมเผื่อได้ไอคอน เผื่อได้ผมเคยได้ไอคอนจากใบนี้ใบแบบประมาณนี้เลยอ่ะ ผมเคยได้อยู่ เป็นหน้าอะไรเป็นน่าสนใจมากเลยใบนี้ ผมเคยได้ไอคอนแต่ดูไม่น่าจะได้ <laughs> ไม่น่าจะได้แล้ว ดวงไม่มาเลยอ่ะดวงแบบเหี้ยมากดวงแบบไก่กามากถึงเราจะชื่อไก่ก็เถอะนะ แต่เธอไม่ต้องแบบให้ไก่เราขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ยอะ โอ้โห เริ่มจากใบ บวก5เน้นๆก่อนไหมอ่ะหรือว่ายังไง เรามีอะไรน่าเล่นบ้าง เอาใบนี้ก่อนแล้วกันเผื่อได้แบบ ปากีซองปะแบบปลอบใจอะไรอย่างงี้ ก็คือความฝันแล้วนะ <laughs> ก็คือความฝันแล้วนะ เฮ้ยเอาว่ะอันซักโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววิลเลียนเหรอ มึงใครเนี่ย อ๋อลูคัสมูล่า วัตถุตีบวก วัตถุดิบตีบวก <laughs> จัดไป เฮ้ยผมไม่เคยรู้นะเขาเล่นปีก ผมนึกเขาเล่นกาวมาตลอดเลย ต่อไปก็คงจะเป็นใบนี้ขอลุ้นสัก20ใบแล้วกันขอลุ้นสัก20ใบเผื่อจะได้แบบปาร์คที่ซองอะไรเงี้ย ก็คือฝันไปเถอะ <laughs> ก็คือฝันไปเถอะนะ วิ่งมาโอ้โห85มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย ไม่รู้จักคนนี้ไม่รู้จักจริง ผมไม่ดูลีก น่าจะเป็นลีกฝรั่งเศสป่ะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมตาสโมสร อย่างที่เราไป คำนวณมานะครับผมว่า พี่ปาร์คอาจจะออกจากการ์ดนี้ขอสักใบอ่ะขอแบบ ขอสักหน่อยอะไรเงี้ย ขอบวกค่าแบบตัวดีๆสักตัวหนึ่ง ไม่ใช่แล้วมึงตัวเดิมไหมนี่หว่าโอ้กูโอ้ออกไปเพื่อมาเจอมึงเนี่ยนะฮัลโหลเกม สุดยอดขอสักรอบนะแบบ ไล่เกลือไปพอไปบวกแบบพอไปเปิดบวก7อะไรเงี้ยอาจจะดี เบอร์อะไรเบอร์6เหรอ มึงใครเนี่ย CB เหรอ อีเวนต์เหรอใช่ไหม ผมไม่รู้จักคนนี้ครับผมใจจริงเลย อยู่เลสเตอร์ผมไม่ดูคู่เลสเตอร์บ่อยด้วยเลย เอาจริงไหมก็แทบไม่ดูฟุตบอลเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่ดูอะไรเลย ช่วงของลีกก็แทบไม่ได้ดูเบอร์18วิลเลียนเหรอไม่ใช่แล้ว มาซิยาวเหรอ เอ้ยอาซิยัง อาจารย์ยังก็แบบ กลับมา จะกลับมา comeback ไหมอะไรอย่างงี้ ดูซิเบอร์13เหรอญี่ปุ่น ใคร ฮาฮาซิฮาซิฮาฮาฮาเซเบะฮาเซเบะเหรอ ชื่อโอ้โหมาตั้งบวก4บวก5แม่เหมือนแบบอยากให้ตีบวก6อะไรอย่างงี้ อ่านชื่อผิดแล้วแบบช่างมาเถอะเราปล่อยออกไปเถอะนะจริงๆอะชีวิตเนี้ย <laughs> เราอย่าไปเครียดกับชื่อเลย โอ้มึงตัวเดิมอีกแล้วมึงออกมาบ่อยจังอะเหมือนแบบมึงต้องการความเด่นดังอะเพื่อน โอ้โห เปิดไปประมาณ 50-60 ใบก็ยังไม่ได้ตัวเลยที่พอใจนะครับผมอันนี้ก็แบบ โอ้ อยากเด่นอยากดังอะไรเงี้ย ใคร ว่าอ๋อช่างมันกูไม่คิดจะอ่าน <laughs> กูไม่คิดจะอ่านแล้วจังหวะ <laughs> โอ้สุดยอด เดี๋ยวเรามาดูครับผมการ์ดการ์ดนี้มีลุ้นแบบปาร์กอะ แบบเผื่อมีโอกาสไง92มีโอกาสมากขึ้นประมาณ 0.0% ก็คือแทบไม่มีเลยด้วยว่ะ <laughs> ฮะขนาดนี้เลย เฮ้ย200อ่ะตีบวก <laughs> เอาเป็นวัตถุดิบตีบวกได้ดี ขึ้นบวก4ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเชลซีว่ะ เบอร์3จอร์จินโญ่อ่ะ เฮ้ยอะโอ้บวก5ตัวนี้แบบ stat ขึ้นนี่ใช่ไหม ขายได้ตัวนี้ โอเคไม่ได้แย่ แต่ก็ยังแย่อยู่ดีแล้วจริงอะถ้าเป็นแบบ ในความเป็นจริงก็คือแย่มากๆเราเจ๊งครับผมเกมนี้ เบอร์6เบอร์6ใครอะ ลาบิด ช่างมาเถอะนะ ผมเป็นคนที่ไม่เก่งกับการอ่านชื่อก็ช่างมาเถอะนะครับ เดี๋ยวเราลองมา UCL ก่อนไหมสักใบหนึ่ง อันนี้93เหรอวะ เดี๋ยวรอนี้ดูเผื่อเราจะได้ของดี ขอแบบ MC บวก7แบบโดอ้วนอย่างนี้ได้ไหม โอ้โหโกกูออกเลย โอ้ บวก 6 ด้วยโอ้สุดยอด
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เกมรักกู จริง
When you
บวก1ถึงบวก5เชื่อไหมบวก2โกอีกแล้วเหรอคูตัวคูตัวเอ้ยไม่ใช่คูตัวใครวะ อ้าวบวก1ว่ะ ดีใจด้วยครับผมคุณได้ achievement บวก1ครับผม UCL บวก5ล้วนๆก็ไม่ใช่ว่า UCL แล้วก็รวมคลาส มากูโอ้กูมึงออกมาเยอะเกิน โอ้ดวงกูตกมากอ่ะคือแบบเฮี้ยมาก เกมไม่ใช่แล้วจังหวะนี้มันบูหรี่กันแล้วอ่ะ โอ้สูบจนเป็นมะเร็งแล้วตอนจังหวะเนี้ย มาสีผิวสีโอ้โหนึกว่าเอสเตียนเดซยี่บวก5ครับผมน่าจะแพงอยู่นะ อ๋อ1,000 เดียว นึกว่าแพงเดซยี่ การันตีบวก5เน้นๆนะผม แต่ว่าจะได้ตัวดีๆหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง ก็ปกติไม่ได้หรอกนะ วิ่งมาเบอร์10เอ้ย16ป่ะเมื่อกี้หรือ10ใครนะ โอเค บาคอสกี้ป่ะใช่ไหม คอสกี้อะไรสักอย่างใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ก็คงจะจำผิดแหละ เราเหลือการ์ดการันตีกับพวกการ์ดขยะทั้งหลายก็อย่าไปสนใจพวกมันนะครับผมจังหวะนี้เราเอาการ์ดการันตีแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ว่าการันตีแต่ก็แบบไม่ทุเรศทุรังอะ มาบวก7มาขอตัวแบบดีๆเลยครับขอ บาเยิร์นเหรอ17ขอบวก7ได้ไหมบัวเต็งขอบวก7บวก7โอ้โห โอ้โห กูอยากจะว่าไง โอ้ทุเรศมากเลยอ่ะ นะครับผมจังหวะนี้เราก็ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย โอ้โห ไม่ได้ทั้งปาร์คไม่ได้ทั้งโดไม่ได้ทั้งอะไรเลย ก็หวังว่านะครับผมวิดิช นะครับผมวิดิช ซ เขาจะทำให้เราเป็น มหาเศรษฐีได้ก็มันใช่มันไม่มีราคาด้วยว่ะ ก็เรามาถึงไฮไลท์กันจริงๆก็คือการตีบวกวิดิชนะครับผมบวกขึ้น8เอ้ยขึ้น8เหรอโอ้ไอ้เหี้ยกูขึ้น5ได้ก่อนแทนเหรอ โอ้โห คิดว่าแค่นี้น่าจะพอนะ น่าจะพอนะ ผมคิดว่าแค่นี้น่าจะพอมากเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอเคผมคิดว่าแค่นี้น่าจะขึ้น4ได้ หวังว่าน่าจะขึ้นได้ ไป โอ้โห เชี่ย เกม เล่นกูแล้วเล่นกูอีกแล้ว ผมรู้สึกผมตีบวกอะไรไม่เคยติดเลยช่วงนี้ผมแบบไม่ติดจริงๆจังๆเลยครับช่วงนี้ โอ้โห คือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราคงแบบเจ๊งอะคงเจ๊งมากๆไป skip ไปเลย โอ้เจ๊งหนักมากครับผมแล้วก็เอาเงินมาถลุมกับการตีบวกก็อีกเรื่องแบบ ที่เงินที่แบบทีมผมราคาแค่นี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะผม ถลุมไปกับอันนี้หมดแล้ว มาบวก3มาสักหน่อย สักหน่อยครับพี่จัดไป มา เอาบวก4เต็มหลอดเลยไหม จัดสักหน่อยบวก4เต็มหลอดอะไรเงี้ย อันนี้2อันนี้1 2 งั้นเอานี้ออกดูก่อนเลยว่าเราจะสามารถ นี่ได้ไหม ได้นะ ได้นะ เต็มหลอดเอาชิบหายเต็มไม่ได้เหรอ งั้นเอานี่ออกก่อน เอ้โต เราไปซื้อตัวเดี๋ยวเรารู้ละ รู้แล้วเอาเราไม่มีแล้วเหรอไม่มีโอ้โหวัตถุดิบเหี้ยมากไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปเปิดวัตถุดิบเพิ่มก่อนนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวกลับมาอีกที ตอนนี้เราจะทำให้วิดิตเราเป็นตำนานให้ได้ มันก็ตำนานอยู่แล้วนะแต่คือหมายถึงว่า <laughs> ขอบวกค่าสักทีเถอะพี่ผมไม่ได้บวกค่ามานานแล้ว โอเค มา เดี๋ยวเรา รอจังหวะที่แบบดีๆก่อนอะไรเงี้ย จังหวะนี้แหละ ไป เขียวพอดีปุ๊บแบบไฟเขียวไปต่อเนี่ย นี่ไงผมบอกแล้วไฟเขียวก็ไปกันแล้วจังหวะนี้น้องๆมาบวกค่า โอ้โหกูเสียวบวกค่ามากเลยกูไม่ติด โอเค ลูคัส แพงอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ถูกๆนะแพงอยู่นะ โอ้โห มาครับทุกคน เดี๋ยวเรารอป้ายฟ้า ตามสูตรของทุกคนที่เขาใช้กันใช่ไหม ป้ายฟ้าตามสูตรของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ป้ายฟ้าแบบชิดซ้ายใช่ไหมหรือว่าอะไรขวาหรือซ้ายอะไรสักที่นึงแหละ มันชิดยังไงวะ อันนี้ปะอันนี้ปะนี่ปะใช่ไหมใช่ไหมฟ้า วิดิต เอ้ยเฮ้ยชิดติดโอเคครับผมคลิปนี้เราก็ได้วิดิตบวก5มาแล้ว ต่อไปใครจะเป็นลายต่อไปครับผมเดี๋ยวเรา โอ้โหวิดิตสุดยอด กว่าจะได้บวก5ผมไม่ได้บวก5มานานมากแล้วหลายเดือนแล้วหลายเดือนมากครับผม เอามาแทนเลยโบเต็ง ผม แบบโหดมากตัวนี้ผมแนะนำครับผมถ้าเกิดใครแบบ เติมแล้วก็ได้วิดิตมาผมแนะนำ บวก3ก็โหดแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบน่าใช้น่าเล่นมาก โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้มาเล่น FIFA แบบว่ามาเปิดมาเจ๊งกันอีกก็ กดไลค์เยอะๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม